ฮ่าฮ่าดูเกมนี้สิ คุ้นๆไหมแต่หน้าจออะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย game pass comic เอากูเปลี่ยน โอ้โห แต่งตัว มีของฟรี reward inventory ไม่รู้อะไปลองเล่นกันเลยดีกว่ามันจะเป็นยังไงเกมเนี้ยอยากรู้ว่ะ กว่าจะโหลดเข้ามาได้เกมนี้ มันปรับเมาส์อิสระยังไงเอ่ย มันเมาส์เลื่อนมาก ไม่สนใจแล้วกัน อ๋อ กดคลิก โอเค ไป ไหน อันนี้หยิบขึ้นมาได้เลยใช่ไหม อู้1,200ก็ค่อยวาง ไปกันต่อ เอ้ยเอ้ยแต่เกมจอมืดมากเลยนะเนี่ยแต่ไม่เล่น โอ้โห อ๋อ มีบอกกูด้วยว่าไหนขายได้ไม่ได้ อันนี้เท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่วะ อู้ 3,500แต่เกมนี้แม่งจับ smooth มากเลยว่ะ ไปเลยครับ เออ กดทีดู map ใช่ไหมหัวดู map กูต้องกดค้างอีก โอ้โห อันนี้คือเลเวล1ไอตัวเราสีฟ้าๆตรงนั้น แต่ประตู ตอนนี้1,400แล้ว ฮะ กูต้องหาหมื่น 11,000ไอสัตว์เด้ กูไปทางใหม่ก็ได้วะ กูไม่ไปแล้วทางนั้น เฮ้ย ฮะ กูมองข้ามประตู ซาวเกมผีมากเลยอะ อันไหนขายได้บ้างวะ อันนี้เท่าไหร่ 400กดปิ้งได้นี่หว่าลืม วาง แต่เมาส์มันเร็วมากเลยนี่ ปรับเมาส์แป๊บ โอเคประมาณนี้ อันนี้ 3,000กูจำได้ นี่ไง อุ้ย อย่าชนนะเว้ย เท่าไหร่ละ 8,600โอเค อันไหนขายได้อีก 900 ทุกบาทมีค่า เดี๋ยวซาวมันเกมผีมากเลย 2,000 น่าจะถึงแล้วมั้ง ด่านแรก ชิวว่ะ อ๋อโห นี่ โอ้โห แม่งสอนกู ไม่ไปตรงนู้น ก็วิ่งมาเลยสิครับ ไหน ตรงนี้คือตรงยานเราใช่ไหม เอาออก มาแล้วก็ขายเลย โอ้โห อันนี้คืออะไรอะ ชุบ ใช้เงิน อันนี้คือกลับได้เลยใช่ไหม อ้าว โอ้ ง่ายจัด ชิลจัดเลย อันนี้คืออะไรเนี่ย ไม่รู้ อันนี้คือ shop สินะ เรามีเงินอยู่10,000อะ damage โอ้ บอก damage บอก damage ด้วยว่า damage เท่าไหร่ แต่มัน200หมดเลยอะ อันนี้ 3,000 3,000 3,000 4,500 damage 200 แล้วกูจะซื้อไปทำเพื่ออะไรวะ damage แม่งเท่ากัน อันนี้คือ มันบวกเลือดใช่ไหม มันบวกเลือดหรือมันแบบให้ฮิวอะไรเงี้ย คอน damage 55 damage 35กี่บาทแล้ววะ มันดูตรงไหนอ่ะ ไม่รู้เอาแค่นี้20 วิเลยมึงรอเฮียอะไร20 วิโอ้ นานเกินไปเรื่อยๆเปล่า เอาละ ด่านที่2เอาอย่าบอกนะมันคือฮิว โอ้โหเหี้ย เสียดายว่ะ แม่ม อุ้ย โอ้โห โอ้โห diamond 7,000เดี๋ยวกูไม่ต้องไปไหนเลยมั้งน่ะ เท่าไหร่ละ โอ้โห10,000เดี๋ยวกูวิ่งไปหาดีกว่าเอารถไปตรงนี้แหละ เปิดประตูมาเจอผี ฮะ อ๋อกูต้องดึงด้วยกูต้องว่าแค่กดแล้วมันก็มาเลย นั่นอยู่สูงจังวะ 8,000เดี๋ยวนะ ง่ายยังวะ 18,000มันให้กูหา12,000อ่ะ ไอสัตว์ตกใจตัวนั้นแต่เด้ อ่ะไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวด่านหน้าค่อยไปหาของไปหาผีด้วยมันเป็นตัวไง มาแล้วมีอะไรให้ซื้อ ฮิวมันก็บอกอยู่ว่าฮิวแล้วทำไมกูไม่อ่านดูวะ8,000อ่ะเอามา กูได้อะไรมา นี่ไงกดใช้เลย แล้วก็ refresh ทีนึง stamina อีกแล้ว tier 2คือ เฮ้ย เอ้า อ๋ออุ๊ย บวกเลือด legendary stamina โอ้ กูโอ้ย ไวเกิน กูบวกเลือดดีกว่าโอ้โห เอาก็ได้ stamina บวก15อันนี้ stamina 10,000โอ้โหไม่พอ เออ ด่านที่3เอาแค่15,000เอง ไม่เท่าไหร่ ชิว เดี๋ยว ฮะ อะไรอ่ะ เมื่อกี้อะไร เดี๋ยวกูว่ากูซื้อของซื้ออะไรมามันหายไปไหนหมด แต่เมื่อกี้คืออะไร ตัวดำคือเหี้ยอะไรวะ ข้างบนนี่ ฮะท่อแป๊บเลย อ๋อ ไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ช่างแม่งเหอะ ลืม 1,600โอ้ ว้าว โอ้ สรุปเมื่อกี้คือตัวอะไรวะกูกดชิป แล้วก็เจอตัวอะไรไม่รู้เมื่อกี้ ทำไมมึงเอามาวางตรงนี้ 4,000ไหนขอเจอสักตัวได้ไหมมันเป็นตัวไงผีโอ้โหของดี 8,000 ลิ้นชักเปิดไม่ได้ อันนั้นคือผีใช่ไหม ไหนอะ แค่กูมองหา แค่กูมองไปหามึงมึงก็ไม่หลอกกูแล้วเลย โอ้พี่ สวัสดีครับ พี่ เฮ้ยกูอยู่นี่เฮ้ย เฮ้ยมึงไปไหนอะ อ้าว สวัสดีครับ ข้างบนแล้วกูจะหยิบยังไงนี่ อ๋อกระโดดได้750เฮ้ยมันมาพี่แกมา อยู่ตรงไหนอ่ะ เฮ้ย พี่จะมาพี่ก็มานะ อันนี้คือสมุด1,000โอ้โหหนังสืออะไรมาเนี่ยขายได้ตั้งพันเฮ้ยกูกดวางแล้วนะ13,000มีเล่มหนึ่ง อ่ะได้ด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้าวโอ้โหลบ200เหลือจะเชื่อโอ้โหลบอีก150โอ้โห เงินกู ยกไปด้วยดีกว่าส่วนพี่เมื่อกี้แกไปไหนแล้วก็ไม่รู้ตัวดำๆหน้าขาวๆทุกอย่างคือเงินไว้เฮ้ย วางวาง วางดิเฮ้ย มึงวางดิ 20,000ละกลับดีกว่า โอ๊ยโอ้โหกูเริ่มไม่ชอบระบบแล้วว่ะไอ้เหี้ย แม่งมองไม่เห็นข้างหน้าเลยเว้ย แล้วผีตัวเมื่อกี้มันหายไปไหนแล้ว แค่มาทักทายกันเฉยๆเหรอ โอ้พี่ ไม่หนุกเลย อ่ะ ไปซื้อของดีกว่าเรา 33,000 ห้า stamina อันนี้เหมือนจะ มองดีขึ้นนะเอามาเลย สว่างขึ้น โอเคประมาณนี้แล้วกันไปต่ออีกสักหน่อยก่อน ด่าน5หรือเปล่า ด่านที่4หาเงิน 14,000โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหแม่งสว่างจัดเลยเนี่ย มันต้องงี้สิวะ โอ้ยโอ้ยแต่แม่ง ไอ้เชี่ยเวลาถือรถเนี่ยมันสายไปสายมาไม่ชอบเลยวะ เดี๋ยวตรงนี้มีดังดับเพลิงด้วยถังดับเพลิง ดังดับเพลิงอะไรของกูวะ อันนี้คือมันไล่แล้วใช่ไหม หรือไง คือไล่แล้วหรือ อะไรกูต้องซ่อนวิ่งหนี หรือยังไงวะไอ้เหี้ย เมื่อกี้คือต้องวิ่งหนีใช่ไหม โอเคจะได้จำไว้ ฉันต้องวิ่งหนีนายสินะ ที่ไหนอ่ะ ไอ้พวกลิ้นชักข้างบนกูเก็บได้ไหมกู สูงจังวะเหี้ย เปิดไม่ได้เนาะ แต่มันฆ่าผีได้ใช่ไหมเหมือนมีของแบบมี damage อะไรเงี้ย เดี๋ยวค่อยซื้อมาแล้วกัน สวัสดีครับ เฮ้ยอะไรอะข้างบนป้อมใน RV กี่บาทวะมีเตียงใน Minecraft ด้วยเว้ย กูสนใจอันนี้ก่อนเลย 9,000 9,000 ตรงนี้700 13,000จะไปได้แล้วเนี่ย ไหนอ่ะ แค่อันไทยเอ๊ะยังไม่ทันไร ลูกกระโอ้โห อยากหาแต่ของแพงๆอะกูขี้เกียจแบบมีเงินน้อยแล้วอะ ไดมอนด์ 7,000เรียบร้อยไปได้แล้วเอาจริงอะ วางเดี๋ยววาง 20,000ก็คิดเอาละกันเงินแม่งเฟ้อเกมเนี่ย อ่ะมาอีกสักหน่อย วางโอ้ยเชี่ย กดทีดูแมป ไม่ช่วยเหี้ยอะไรกูเลยแมป เอาละ กลับทางไหน พี่แกมาแล้วเว้ย เย้ ทางกลับทางนั้นหรือเปล่า ผมจำทางกลับไม่ได้แล้วนะ พี่ครับ อันนี้คือทางกลับหรือเปล่า นี่ผมวิ่งตามพี่มาเลยนะเนี่ย ไปไหนอ่ะ มาด้วยเซ่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรมึงอะไรนะ อุ้ยอุ้ยเชี่ยไม่อุ้ยฮะ What the fuck อ้าวมาถึงแล้ว โอเค หายไปเลย มันยังเดินอยู่แม่งเดินแฉะมากเลยตัวนี้ อุ้ย 20,000มาถึงด่าน5อย่างง่ายดายแล้วนี่อาวุธถูก เปิดขึ้นมา มันเก็บใส่กระเป๋าไงเอ่ย เก็บใส่กระเป๋าไงวะ กูจะเก็บใส่กระเป๋า อ้าว เอาไปนู่นเลย กูทำอะไรวะเมื่อกี้ มันใช้ยังไงวะ ใช้ยังไงวะไอ้เหี้ยโอ้โห ผีอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ย ไอคนนี่เหมือนมันจะยิง มันเปิดไมค์แหกปากได้ใช่ไหม มันใช้ยังไงก็ไม่รู้ กูไม่ใช้มากละ กี่บาท 1,200ไม่เอา กลับไปเอาของ 8,000 กูดีกว่า นี่เลย 8,000 กูหยิบของมาบ้านดีกว่าไอ้เนี่ยขี้เกียจ ลากรถไปแม่งรถยิ่งบักบักอยู่ มันให้หา 15,000 8,000 อันนี้1,000เอาแต่ของราคาพันขึ้นแล้วกัน โอ้ยรถนี่มันก็บักจังเลย แต่มันเป็นฝุ่นอะไรเนี่ยบ้านไม่ค่อย ไม่ทำความสะอาดนะเนี่ยไหนบอกบ้านล้างไว้เนี่ย สวัสดีลุง เฮ้ย ไปสักหน่อยอุ้ย อุ้ยอุ้ย มาดิมาดิไก่ แม่งไอ้ตกใจจริง นี่กูเหลือ40โอ้ กูตาย สงสัยเล่นกับระบบมากเกินไปโดนยิงตายห่าเลยวะ โอ้โหแล้วกูเกิดมาเป็นตัวสีน้ำเงินโอเคประมาณนี้เกมเจอกันโอกาสหน้าวันนี้หมดเวลาสนุกของผมละเจอกันใหม่ครับ